สวัสดีครับ ผมนายธนพล วชิรกุลครับผม ชื่อเล่นชื่อเปรม รหัส 54007666 ครับผม ก็ตอนนี้ตัวผมเองกำลังศึกษาอยู่ที่คณะดิจิตอลมีเดียสาขา digital art ครับผม ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่ 2 ผลงานที่จะนำมานำเสนอในวันนี้นะครับผมก็คือ The Robot นะครับผม เป็นผลงานที่ผมใช้วาดขึ้นโดยภายใต้นามปากกาว่าไซโคนะครับผม ก็โทนสีโครงสร้างต่างๆ ที่ใช้ในการออกแบบตัวละครตัวนี้นะครับ ผมต้องการให้มันออกมาดุดันเป็นหุ่นยนต์ที่ดูดุดูเข้มแข็งนะครับผมก็เลยใช้การออกแบบไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆนะครับผมที่ใช้ออกแบบให้ดูลักษณะเหมือนของจริงมากที่สุดนะครับ พยายามให้ดูมีกลไกมี detail เล็กๆ น้อยๆนะครับผมให้ดูละเอียดนะครับ เพื่อให้รู้สึกว่ามันมีอยู่จริงด้วย ตัวละครตัวนี้ก็จะมีลักษณะที่มีปืนอันใหญ่อยู่อันนึงนะครับผมสามารถยิงได้แหละ มีลักษณะที่ทึมๆดูโหดร้ายนะครับ ห้องคนขับก็อยู่ตรงนู้น cockpit มีหัวมีอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งในการออกแบบนี้ก็จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็การดู reference นะครับในการทำงาน ซึ่งในการทำงานชิ้นนี้ผมก็เปิด reference ในการทำงานมาเยอะมากนะครับผม ก็เลยได้ผลงานชิ้นนี้ออกมา โดยกินเวลาก็หลายวันอยู่ครับผม ก็นี่ก็จะเป็นผลงานตัวนี้ครับ ขอบคุณมากครับ